เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมในระดับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ เย่เทียนรู้สึกว่ามันมีแรงพลังงานอันไร้ขีดจำกัดกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาผ่านทะเลต้นกำเนิดซึ่งภาพเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันคล้ายคลึงกับตอนที่จักรพรรดิเทียนเฟิงยกระดับเข้าสู่ขอบเขตจักรพรรดิแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับการยกระดับของจักรพรรดิเทียนเฟิงแล้วเย่เทียนสามารถสร้างความเป็นคนได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นและในไม่ช้าการยกระดับก็เสร็จสมบูรณ์ในเวลานี้เย่เทียนได้กลายเป็นขอบเขตผู้ทรงโคพันขั้นสามแล้วอย่างแท้จริงระดับพลังชีวิตของเขาก็ได้เปลี่ยนไปในตอนนี้เราก็ควรจะรับการพิจารณาให้เป็นสิ่งมีชีวิตของทะเลต้นกำเนิดแล้วเย่เทียนได้คิดกับตัวเองและในขณะเดียวกันเย่เทียนก็พบว่าตัวตนของเขานั้นได้ถูกปราบปรามซึ่งมันได้ทำให้ความแข็งแกร่งของเขานั้นอ่อนแอลงเล็กน้อยและนี่ก็คือสถานการณ์ที่ขอบเขตผู้ทรงโคพันระดับสามจะต้องประสบพบเจอขอบเขตผู้ทรงโคพันระดับสามนั้นถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตของทะเลต้นกำเนิดแม้พวกเขาจะได้กำเนิดในต่างโลกก็ตามและเดินทางกลับไปสู่ดินแดนของตัวเองแต่มันก็ยังถูกปราบปรามเพราะมันจะทำการไปเสกสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังในโลกภายนอกแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็ยังคงสามารถยืนอยู่ในพื้นที่รับของพืชและโลกอื่นๆได้แต่ความแข็งแกร่งที่เขาจะสามารถแสดงออกมาได้นั้นมันก็จะอ่อนแอลงแต่เมื่อเย่เทียนได้ระดับเข้าสู่ขอบเขตผู้ทรงโคพันขั้นสองเขาจะไม่สามารถเดินทางออกไปยังโลกภายนอกได้แต่แน่นอนว่าสำหรับเย่เทียนเรื่องนี้มันไม่ใช่ปัญหาเขาสามารถปล่อยให้ราคาโลกของเขาที่ในขอบเขตผู้ทรงโคพันทำการอาศัยอยู่ในต่างโลกได้อย่างสมบูรณ์เพราะตราบใดที่เขาไม่ทำการยกระดับร่างคนของเขาให้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตผู้ทรงโคพันระดับสองมันนั้นก็จะไม่ใช่ปัญหาหลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปหลายปีเย่เทียนก็ค่อยๆทำให้รากฐานกระเพาะในขอบเขตผู้ทรงโคพันระดับสามของเขามั่นคงและทำการสร้างทักษะบริสุทธิ์ผู้ทรงโคพันขึ้นมาหลายจาเพื่อทำให้ความแข็งแกร่งเขานั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนอกจากนี้เย่เทียนยังได้เริ่มต้นในการยกระดับขั้นที่สี่ของหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักหักพังและทำการปรับแต่งมาทีละขั้นตอนเพื่อที่ร่างกายหลักของเขาจะสามารถใช้งานมันได้อย่างสมบูรณ์และในขณะเดียวกันเขาก็ทำการขัดเกลาทรัพยากรต่างๆเพื่อที่จะยกระดับรากฐานกระเพาะของเขาเองและในวันนี้เย่เทียนก็เริ่มสร้างทักษะบริสุทธิ์ในขอบเขตผู้ทรงโคพันประเภทมิติขึ้นมาเพราะท้ายสุดแล้วเขาก็ได้รับพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทมิติมาแล้วถ้าหากเขาไม่สร้างทักษะบริสุทธิ์ผู้ทรงโคพันประเภทมิติขึ้นมาพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทมิติดังกล่าวจะไม่สูญเปล่าไปอย่างนั้นเลยและหลังจากที่ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งในสุดเย่เทียนก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ทักษะบาชนผู้จงโคพันประเภทมิตินี้เย่เทียนได้ทำการตั้งชื่อมันว่าสลายความว่างเปล่ามันเป็นระบบการโจมตีมิติของทักษะบาชนผู้จงโคพันและมันยังสามารถใช้ร่วมกับทักษะบาชนผู้จงโค พันที่แข็งแกร่งที่สุดของเย่เทียนได้อีกด้วยและในตอนนี้เป้าหมายในการฝึกฝนต่อไปของเย่เทียนก็คือการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพันระดับที่สองนั่นเองและหากเขาต้องการที่จะกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคพันระดับสองเขาจำเป็นจะต้องทำให้จิตวิญญาณของเขามีระดับเดียวกันกับร่างกายของเขาซึ่งมันก็คือการทำให้จิตวิญญาณของเขานั้นทำการฝึกฝนทักษะจิตวิญญาณหายนะนั่นเองเพื่อที่จะทำให้จิตวิญญาณของเขานั้นเข้าสู่ขอบเขตหันด้าหายนะทันจิตวิญญาณในขอบเขตผู้จงโคพานดังนั้นก็ทำการควบแน่นมันให้กลายเป็นจิตวิญญาณหายนะในขอบเขตผู้จงโคพานซึ่งมันจะให้เขาเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพานระดับสองได้สำเร็จแต่เย่เทียนได้รับผลไม้สีทองเสมือนจริงมาแรงดังนั้นจิตวิญญาณของเขาจึงได้อยู่ในขอบเขตของจิตวิญญาณหายนะแนวเขตผู้จงโคพานแต่ความแข็งแกร่งของมันนั้นเทียบเท่ากับขอบเขตอำนาจหายนะทันจิตวิญญาณในขั้นที่หกเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนจะไม่ใช้จิตวิญญาณแท้จริงของเขาในการเผชิญหน้ากับหายนะทางจิตวิญญาณเพราะเขายังไม่สามารถที่จะชนะมันได้ไม่เช่นนั้นจิตวิญญาณของเขาก็คงจะสูญสลายอย่างแน่นอนเย่เทียนไม่ได้ฝันที่จะชนะภัยบัติทางจิตวิญญาณภายในปัจจุบันเพราะร่างกายของเขานั้นยังไม่ไปถึงระดับเจียมการในขอบเขตผู้จงโคบานระดับสามหรือมันยังเหลือพื้นที่อีกมากมายสำหรับการปรับปรุงซึ่งมันไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะเป็นการสูญเสียศักยภาพไปโดยปรับประตูถ้าหากเขาทำการโจมตีขอบเขตผู้จงโคบานระดับสองในปัจจุบันดังนั้นในตอนนี้เขาจึงทำการต่อต้านสิ่งรอดตายที่จะยกระดับกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคบานระดับสองอย่างรวดเร็วและทำการฝึกฝนทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังต่อไปเพื่อที่จะยกระดับทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังไปอยู่แนวเขตสมบูรณ์แบบในขั้นที่สี่โดยในที่สุดนิกายเทพไฮติดต่อเข้ามาจากเงินเริงเย่เทียนได้รับการติดต่อมาจากสาขาของนิกายเทพไฮเพื่อขอให้เย่เทียนนั้นเดินทางไปที่สำนักงานดาที่อยู่ในอาณาจักรเทียนดินนิกายเทพไฮทันทีนั้นเย่เทียนจึงรีบมุ่งหน้าไปที่อาณาจักรเทียนดินและในไม่ช้าเย่เทียนก็เดินทางมาถึงสำนักงานดาของนิกายเทพไฮในที่นี้เย่เทียนได้พบเห็นขอบเขตผู้จงโคพันจำนวนมากและมันมีขอบเขตผู้จงโคพันหนาแน่นไปอย่างมากที่ยืนอยู่บนยอดเขาและพวกเขานั้นต่างก็เป็นบุคคลระดับสูงของนิกายเทพไฮนั่นเองและเมื่อเห็นจำนวนขอบเขตผู้จงโคพันที่มีเกือบนับล้านคนเย่เทียนก็สามารถรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของกอรังศักดิ์สิทธิ์ระดับกอบแก่หรือกอรังระดับมิตันแห่งใหม่นี่คือพลังที่แท้จริงของนิกายเทพไฮนั่นเองตุ้มจาพัชชิงจานได้บทต่อขึ้นมาเราจ้องมองไปที่ขอบเขตผู้จงโคพันทั้งปวงข้าคือจาพัชชิงจารองผู้นำของนิกายเทพไฮในครั้งนี้ที่ข้าทำการติดต่อพวกเจ้าให้เดินทางมาในที่แห่งนี้เพราะข้าต้องการที่จะประกาศสิ่งหนึ่งนั่นก็คือนิกายเทพไฮของพวกเราจะทำการประกาศสงครามกับพระราชวังไตรภพอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนี้จาพัชชิงจางได้ทำการประกาศออกมาขอบเขตผู้จงโคพันหลายคนต่างรู้สึกตกใจไปอย่างมากเมื่อรับทราบข้อมูลดังกล่าวนิกายเทพไฮกำลังจะประกาศสงครามกับพระราชวังไตรภพจริงๆอย่างนั้นเลย ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยยินเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างนิกายเบื้องหาและพระราชวังใต้ภพมาก่อนแต่พวกเขาคิดว่ามันนั้นน่าจบลงแล้วเพราะท้ายสุดแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมานิกายเบื้องไห่ก็ไม่ทำการเคลื่อนไหวใดๆแม้แต่น้อยแต่ตอนนี้การเคลื่อนไหวได้แท้จริงได้เดินทางมาถึงแล้วซึ่งในความเป็นจริงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจ่าพัดเทียนเฟิงได้ทำการดูอย่างสังโดษเพื่อที่จะทำให้ขอบเขตกระเพาะของเขานั้นมั่นคงและในตอนนี้ขอบเขตกระเพาะของเขาก็มีความมั่นคงแล้วและนี่ก็คือเหตุผลที่เขาทำการประกาศสงครามกับพระราชวังใต้ภพนั่นเองจ่าพัดจิงหยางได้กล่าวต่อว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอบเขตผู้จงโคบันขั้นหกถึงขอบเขตผู้จงโคบันขั้นสามของนิกายเมืองไห่ของพวกเราจะทำการแก้แค้นสาขาของพระราชวังใต้ภพที่อยู่ภายนอกอาณาจักรเทียนลินใครก็ตามที่สถานขอบเขตผู้จงโคบันดับหกภายในพระราชวังใต้ภพใต้พวกเจ้าจะรับกระดับแทนคะแนนสมทบหนึ่งแสนคะแนนและถ้าหากสามารถสังหารขอบเขตผู้จงโคบันดับห้าของพระราชวังใต้ภพใต้พวกเจ้าก็จะได้คะแนนสมทบมูลค่าห้าล้านคะแนนส่วนขอบเขตผู้จงโคบันดับสี่นั้นได้รับคะแนนสมทบหนึ่งร้อยล้านคะแนนและขอบเขตผู้จงโคบันดับสามได้รับคะแนนสมทบหนึ่งพันล้านคะแนนโรคต่างๆในโลกภายนอกด่านมันสามารถรองรับการมีอยู่ของขอบเขตผู้จงโคบันดับสามได้ผู้ตนที่ไม่รับสูงเมื่อก่อนนั้นไม่สามารถคงอยู่ได้ดังนั้นมันจึงไม่มีรางวัลสำหรับการสังหารขอบเขตผู้จงโคบันดับสองสำหรับขอบเขตผู้จงโคพันหลายคนนั้นมูลค่าโดยรวมของคะแนนสมทบของพวกเขานั้นไม่ได้มีเพียงพอดังนั้นรางวัลดังกล่าวจึงสามารถดึงดูดคนแสดงพวกเขาได้ไปอย่างมากหรือแม้กระทั่งบางคนก็พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะรับมันมาแต่เมื่อใดก็ตามที่ภารกิจนี้ได้ถูกเปิดเผยขึ้นแม้ว่าขอบเขตผู้จงโคพานที่ถือกำเนิดในต่างโลกแต่ไม่อยากรับภารกิจก็ตามแต่พวกเขาจำเป็นจะต้องรับมันเพราะท้ายสุดแล้วถ้าหากนิกายเบิงไห่ทำการปล่อยภารกิจนี้ออกไปได้พระราชวังใต้ภพก็สามารถปล่อยภารกิจนี้ออกไปได้เช่นกันและในเวลานั้นขอบเขตผู้จงโคพานของพระราชวังใต้ภพก็คงจะตามล่าขอบเขตผู้จงโคพานของนิกายเบิงไห่ที่อยู่ในต่างโลกด้วยเช่นกันและบางทีข้อมูลของพวกเขาก็อาจจะตกอยู่ในมือของพระราชวังใต้ภพเป็นที่ต่อไปแรและด้วยความสามารถของพระราชวังใต้ภพมันก็มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะค้นหาตำแหน่งของปีทองฮับแห่งความมืดด้วยเช่นกันเว้นแต่ว่าเย่เทียนจะทำการปิดกั้นปีทองฮับแห่งความมืดในตอนนี้แต่มันนั้นก็สายเกินไปแล้วดูเหมือนว่าปีทองฮับแห่งความมืดแต่ยังไม่ถูกพบในตอนนี้เย่เทียนได้คิดกับตัวเองหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการยอมรับภารกิจและรับข้อมูลชิ้นหนึ่งบาจากนั้นก็เดินทางออกจากอาณาจักรเทียนรินและกลับสู่วีรหับแห่งความมืดในทันทีและหลังจากที่เขากลับมาเย่เทียนก็ทำการจัดวางค่ายกลขนาดใหญ่ภายในวีรหับแห่งความมืดแม้ว่ามันจะสายเกินไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าขอบเขตผู้จงโคพาของพระราชวังใต้ภพไม่ได้เดินทางมาที่วีรหับแห่งความมืดลาซึ่งในกรณีดังกล่าววีรหับแห่งความมืดก็อาจจะไม่รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้หรือไม่แต่เพื่อเพิ่มความมั่นใจเกี่ยวกับความปลอดภัยของวีรหับแห่งความมืดเย่เทียนก็ทำการทำลายประตูมิติทั้งหมดของวีรหับแห่งความมืดเพื่อทำการตัดขาดกระดูกต่างๆที่อยู่ติดกันกับวีรหับแห่งความมืดออกไป และในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานิกายเบิงไห่และพระราชวังไต้ภพก็ได้ทำการต่อสู้กันในโลกต่างๆมากมายซึ่งมันมีขอบเขตผู้จงโคพันจำนวนเป็นทั่วต่างก็ต้องตายลงเป็นจำนวนมากและการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายนั้นก็ดูเดือดอย่างที่สุดและในวันนี้ในสุดเย่เทียนก็ทำการจัดวางรูปแบบแค่กลได้สำเร็จซึ่งมันครอบคลุมวิรหัสเป็นความมืดทั้งหมดดูเหมือนว่าเราจะทำการประเมินตัวเองสูงเกินไปเราไม่ได้เป็นที่รู้จักภายในนิกายเบิงไห่มากนักและมันก็เป็นไปไม่ได้ที่ขอบเขตผู้จงโคพานของพระราชวังไต้ภพทำการตรวจสอบตัวตนของเราโดยเฉพาะและทำการค้นหาวิรหัสเป็นความมืดของเราเย่เทียนสามารถเข้าใจได้ทันทีและเมื่อทำการปิดกั้นวิรหัสเป็นความมืดเป็นที่ระบายแรงความเสี่ยงที่แห่งนี้จะถูกค้นพบนั้นก็แทบจะกลายเป็นศูนย์จากนั้นเย่เทียนก็ทำการตามล่าขอบเขตผู้จงโคพานของพระราชวังไต้ภพและสำหรับเขาการสังหารขอบเขตผู้จงโคพานของพระราชวังไต้ภพนั้นมันรวดเร็วกว่าการสังหารสัตว์ร้ายแห่นะไปอย่างมากเพราะมันได้รับคะแนนสมทบที่มากกว่านรกยินเหอที่แห่งนี้ก็คือหนึ่งในสาขาของพระราชวังไต้ภพและในเวลานี้มันก็มีขอบเขตผู้จงโคพันจำนวนมากทำการรวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้รวมถึงขอบเขตผู้จงโคพันดับสามอีกเป็นจำนวนมากและขอบเขตผู้จงโคพันจำนวนมากจากนิกายเบิงไห่ก็อยู่ในที่แห่งนี้เช่นกันพวกเขาพร้อมที่จะทำลายโลกยินเหอและทำลายสาขาแห่งนี้ซะแต่ก็แน่นอนว่าราชวังไต้ภพก็เป็นกอรังดาพิรันเช่นกันดังนั้นความแข็งของพวกมันจึงไม่ได้อ่อนแอและถ้าหากนิกายเบิงไห่ต้องการทำลายสาขาแห่งนี้โดยธรรมชาติแล้วมันเป็นเรื่องยากไปอย่างมากแต่สำหรับขอบเขตผู้จงโคพันหลายคนแต่แต่พวกเขาสามารถสังหารผู้ตรงไฟได้พวกเขานั้นก็สามารถสร้างกำไรได้อย่างมหาศาลส่วนว่าจะสามารถทำลายสาขาของโลกจินเหอได้หรือไม่นั้นมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไปในความเป็นจริงแล้วนิกายเบิงไห่ได้ทำการบุกรุกโลกจินเหอมามากกว่าสิบครั้งและในการบุกรุกทุกครั้งมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแม้แต่ครั้งเดียวและในวันนี้นิกายเบิงไห่ก็ทำการโจมตีอีกครั้งหนึ่งพระราชวังเต้ภพสาขาโลกจินเหอในเวลานี้ขอบเขตผู้จงโคพันระดับสามมากกว่าหลายร้อยคนจากพระราชวังใต้ภพมาทำการรวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้ซึ่งในช่วงเวลาปกตินั้นขอบเขตผู้จงโคพันระดับสี่เพียงแค่คนเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำการปกป้องที่แห่งนี้แต่ตอนนี้พระราชวังใต้ภพกำลังเปิดสงครามกับนิกายเบิงไห่โดยพวกเขาจะได้ส่งขอบเขตผู้จงโคพันระดับสามจำนวนมากมาจากสาขาแห่งนี้ซึ่งสาขาดังกล่าวนั้นไม่ได้มีความสำคัญมากนักนั้นเป็นเพียงแค่สาขาที่ทำการแลกเปลี่ยนทรัพยากรและมีมูลค่าที่น้อยไปอย่างมากแต่สำหรับพระราชวังใต้ภพแลถ้าหากสาขาพวกเขาได้ถูกทำลายลงพวกเขานั้นก็จะตกอยู่ในความเสียเปรียบในการทำสงครามกับนิกายเบิงไห่โดยพวกเขาจำเป็นจะต้องปกป้องสาขาแห่งนี้ออกไปในทุกวิถีทางตุ้มสาขาจินเฮอทั้งหมดถึงกับสั่นไหวจะรุนแรงนี่คือการโจมตีของขอบเขตผู้จงโฮพันจากนิกายเบิงไห่นั่นเองและเป็นเรื่องปกติที่ขอบเขตผู้จงโฮพันจากพระราชวังใต้ภพจะทำการนิ่งเฉยพวกเขาได้ทำการออกมาจากสาขาทีละคนและทำการต่อสู้กับขอบเขตผู้จงโฮพันจากนิกายเบิงไห่ในความว่างเปล่า และพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกจินเหอก็ได้ถูกทำลายออกเป็นชิ้นๆซึ่งการต่อสู้ดังกล่าวนั้นดูเดือดไปอย่างมากและในเวลานี้เองเย่เทียนก็เดินทางมาในที่แห่งนี้ก็ได้พบกับผู้ตนขอบเขตผู้ยงโคพานที่มาจากพระราชวังไต้ภพดังนั้นเขาจึงได้ทำการโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยหมัดเดียวของเขาและทำการสังหารคู่ต่อสู้ของเขาด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการเก็บเกี่ยวร่างกายอีกฝ่ายและตามหาขอบเขตผู้จงโคพันคนอื่นต่อไปหลังจากที่เทียนได้ทำการสังหารขอบเขตผู้จงโคพันทั้งหกคนที่มาจากพระราชวังไต้ภพตัวตนของเขาก็ได้ถูกค้นพบโดยขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสามจากพระราชวังไต้ภพดังนั้นขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสามดังกล่าวจึงเข้ามาทำการดุจอย่างเย่เทียนขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสามของนิกายตะบังไห่เจ้าก็โจมตีขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสี่ได้ระดับห้าอย่างนั้นเหรอเจ้านี้มันระยังอายมากจริงๆเปยเหอขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสามจากพระราชวังได้พบได้กล่าวมาด้วยความโกรธเหอะในเหตุการณ์ครั้งก่อนเจ้านั้นเป็นถึงขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสามแต่กลับมาทำการปิดล้อมขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสี่จากนิกายดาบังไห่ของพวกเราก่อนและยังได้สังหารขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสี่ของพวกเราไปเป็นจำนวนมากเจ้าคิดว่าใครหน้าด้านกูกันราเย่เทียนได้กล่าวโต้กลับซึ่งมันทำให้เปยเหอโกรธไปอย่างมากจะไม่รู้จะพูดอะไรออกมาดังนั้นเขาจึงไม่เลือกที่กล่าวอะไรต่อไปตายซะเปยเหอได้ทำการปลดประสาขอบเขตผู้จงโคพันทาราน้ำแข็งออกมาทันใดนั้นพื้นที่บริเวณนี้ก็ได้ถูกแช่แข็งทั้งหมดและแม้แต่กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกใบนี้ก็ยังถูกแช่แข็งแต่เห็นชัดว่านี่เป็นทักษะผู้จงโคฟันที่ทรงพลังไม่แค่ไหนแต่ในขณะเดียวกันเย่เทียนก็ทำการขึ้นไปและทำการทุบธาตุน้ำแข็งเหล่านี้ในทันทีจากนั้นก็ทำการได้ทักษะผู้จงโคพันที่เป็นของเขาทารายความว่างเปล่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นจังน่าสะพรึงกลัวเพียงใดและร่างกายหายนะของเขานั้นก็เหนือกว่าขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสามคนอื่นไปอย่างมากและเขายังสามารถฝึกฝนร่างกายหายนะแนวเขตผู้จงโคพานหวนคืนสู่ซากปรักพังให้ไปอยู่ในระดับจำกัดได้แล้วและรากฐานกำลังเพาะของเย่เทียนก็อยู่ในระดับจำกัดเช่นกันดังนั้นภายใต้การทับซ้อนดังกล่าวแม้แต่ขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสามที่ทำการฝึกฝนร่างกายหายนะแนวเขตผู้จงโคพันอันดับสูงภายในพระราชวังเตภพก็ยังไม่มีความแข็งแกร่งของร่างกายหายนะเทียบเท่าเย่เทียนหรือและยิ่งไปกว่านั้นสลายความว่างเปล่าที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเย่เทียนยังเป็นทักษะผู้จงโคพันชั้นสูงดังนั้นพลังของมันจึงน่ากลัวมากกว่าเดิมไปอย่างมากตุ้มตุ้มตุ้มทารายความว่างเปล่าได้ทำการทำลายวินิมิติทั้งหมดบริเวณที่เปเหอยืนอยู่และแม้แต่ทักษะการป้องกันผู้จงโคพันบนร่างกายของเขา ก็ถึงกับต้องแต่สาราและแม้แต่สมบัติการป้องกันและสมบัติรับป้องกันมากมายก็ไม่สามารถหยุดยั้งการเคลื่อนไหวของการสลายของว่างเปล่าได้พวกมันทั้งหมดได้ถูกทำลายลงในทันทีแต่ในท้ายที่สุดแล้วขอบเขตผู้จงโคพันอย่างไปเฮินนานก็เข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพันดับสามมานานแล้วและเขาก็อยู่ไม่ไกลจากขอบเขตผู้จงโคพันดับสองมากนักดังนั้นเขาจึงไม่ถูกสังหารด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวแต่เขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและร่างกายครึ่งหนึ่งของเขานั้นก็ได้หายไปและมันยากที่จะฟื้นตัวได้ในเวลาอันสั้นเจ้ามีพลังขนาดนี้ได้ยังไงกันไปเฮอถึงกับตัวรึงขอบเขตผู้จงโคพันดับสามผู้นี้ที่มาจากนิกายบงไห่นั้นน่ากลัวไปอย่างมากเขานั้นที่ได้กับบุตรแห่งความว่างเปล่าภายในพระราชวังได้พบเรือบุตรแห่งความว่างเปล่านั้นคือชื่อของเราชยะชั้นนำภายในพระราชวังได้พบพวกเขานั้นตัวได้อยู่ในเขตผู้จงโคพันและภายในพระราชวังได้พบก็มีบุตรแห่งความว่างเปล่าเพียงแค่หกคนซึ่งพวกเขานั้นจะอยู่ในขอบเขตที่แตกต่างกันจากขอบเขตผู้จงโคพันดับทั่วไปและความแข็งแกร่งที่พวกเขาแสดงออกมาได้นั้นมันก็มากกว่าขอบเขตทั่วไปไปอย่างมากเป็นไปได้ไหมว่าผู้ตนคนนี้ก็คือบุตรแห่งความว่างเปล่าของนิกายเบิงไห่นิกายเบิงไห่ยินดีที่ส่งบุตรแห่งความว่างเปล่าออกมาจากงั้นหรือพวกเขาไม่กลัวว่าบุตรแห่งความว่างเปล่าของพวกเขาจะตกตายที่แห่งนี้หรือเป่ยเหอไม่อยากจะเชื่อแม้แต่น้อยแต่เขาไม่ได้คิดอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะในตอนนี้เขาแค่อยากจะทำการหลบหนีแต่อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถหลบหนีไปได้เขาได้แต่หวังให้ขอบเขตผู้จงโคพันดับสามคนอื่นมาทำการช่วยเหลือเขาได้ทันเวลาแต่เย่เทียนก็ได้ใช้ทักษะแนวเขตผู้จงโคพันประเภทความเร็วเพื่อทำการติดตามไปเฮออย่างรวดเร็วจากนั้นก็ใช้ทักษะขอบเขตผู้จงโคพันอีกหนึ่งจากนั่นก็คือทักษะกระสู้เทียนจีตุ้มร่างกายของไปเฮอได้ถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นๆอีกครั้งและหลังจากที่มันทำการล้มลงกลับมาร่างกายของไปเหอก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงอีกครั้งตายซะเย่เทียนได้ทำการทำลายแหล่งพลังงานชีวิตสุดท้ายของไปเหอจากนั้นก็ทำการเก็บเกี่ยวศีรษะของเขาออกไปเพื่อเป็นหลักฐานในการส่งภารกิจภายในอนาคตในเวลานี้ขอบเขตผู้จงโคพันดับสามได้ตกตายภายใต้มือของเย่เทียนเป็นที่ต่อไปแรกณสาขาจินเหอมู่ชิงขอบเขตผู้จงโคพันดับสามที่เป็นผู้นำในสงครามครั้งนี้สามารถระบุได้ว่าออร่าของไปเหอนั้นได้หายไปดังนั้นสีหน้าของเขาจึงได้เปลี่ยนไปทันทีไม่ดีแล้วไปเหอร่วงหล่นเป็นที่ระบายแรงเมื่อยินคำพูดของมูชิงขอบเขตผู้จงโคพันคนอื่นก็ถึงกับต้องตะลึงไปเหอนั้นเป็นขอบเขตผู้จงโคพันดับสามแม้ว่าเขาจะพบกับขอบเขตผู้จงโคพันดับสามที่แข็งแกร่งแต่มันก็คงไม่มีปัญหาที่เขาจะทำการหลบหนีและยิ่งไปกว่านั้นไปเหอเพิ่งจะทำการขอร้องความช่วยเหลือแต่เขาก็ถูกสังหารลงอย่างรวดเร็วเว้นแต่ว่าไปเหอจะพบกับขอบเขตผู้จงโคพันดับสามที่มีความแข็งแกร่งระดับสูงจำนวนหนึ่งและอีกฝ่ายนั้นก็ได้ทำการร่วมมือกันเพื่อทำการสังหารไปเหอแต่ไม่นานจากนั้นขอบเขตผู้จงโคพันดับสามอีกคนหนึ่งจากพระราชวังเทพบก็ได้ร่วงหล่นลงเช่นกัน และในเวลานี้พระราชวังใต้ภพก็สามารถรับรู้แล้วว่านิกายเพิงไห่นั้นได้ส่งขอบเขตผู้จงโคอันดับสามที่ทรงพลังจังหาที่เปรียบไม่ได้และจะมีความสามารถในการสังหารขอบเขตผู้จงโคอันดับสามด้วยกันด้วยการโจมตีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นดังนั้นด้วยความสิ้นหวังพระราชวังใต้ภพจึงได้ขอร้องความช่วยเหลือจากสำนักงานใหญ่ของพระราชวังใต้ภพไม่เช่นนั้นขอบเขตผู้จงโคอันดับสามอีกคนหนึ่งก็อาจจะตกตายลงเช่นกันณอาณาจักรดินเทียสำนักงานใหญ่ของพระราชวังใต้ภพขอบเขตผู้จงโคอันดับหนึ่งภายในพระราชวังใต้ภพกำลังพูดคุยถึงวิธีการจัดการกับเรื่องราวของโลกจินเหอว่าพวกเขานั้นจะทำการถอยกลับหรือต่อสู้ต่อไปและในท้ายที่สุดแล้วผู้นำของพระราชวังใต้ภพก็ได้ทำการออกคำสั่งให้บุตรแห่งของป่าในขอบเขตผู้จงโคอันดับสามของพระราชวังใต้ภพเดินทางไปที่โลกจินเหอเพื่อทำการพลิกผันกระแสของการต่อสู้ดังกล่าวณอีกด้านหนึ่งภายในนิกายเบิงไห่พวกเขาก็ได้รับข้อมูลมาว่าพระราชวังใต้ภพได้ทำการส่งบุตรของป่าออกไปเพื่อทำการต่อสู้และในเวลานี้สำนักงานใหญ่ของนิกายเบิงไห่จ่าพัดชิงจางและจ่าพัดคนอื่นกำลังทำการหารือกันเกี่ยวกับการกระทำของพระราชวังใต้ภพเหตุใดจู่ๆพระราชวังใต้ภพจึงได้ส่งตัวบุตรของป่าออกไปพวกเขาไม่กลัวว่าพวกเรานั้นจะจ่ายได้ราคามหาศาลเพื่อทำการสังหารบุตรของป่าของพวกเขาอย่างนั้นหรือจ่าพัดคนหนึ่งได้ทำการกล่าวถามดังนั้นจ่าพัดชิงจางจึงได้อธิบายว่าตามข้อมูลที่พวกเราได้รับมามันมีขอบเขตผู้จงโคอันดับสามจากนิกายเบิงไห่ของพวกเราได้ทำการสังหารขอบเขตผู้จงโคอันดับสามของพวกเขาไปแล้วคนและจากการประเมินของพวกเราขอบเขตผู้จงโคอันดับสามผู้นี้มีพลังแนวเขตบุตรแห่งของป่าและด้วยคำพูดของจ่าพัดชิงจามันก็ถึงกับทำให้จ่าพัดทุกคนถึงกับตัวรึงมันมีความเป็นไปได้ไหมว่าบุตรแห่งของป่าจะทำการแอบเขาเริ่มเหตุการณ์ครั้งนี้แต่นั่นมันไม่ถูกต้องมันมีบุตรแห่งของป่าเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นภายในนิกายเบิงไห่และมันไม่มีบุตรแห่งของป่าคนใดที่อยู่ในขอบเขตผู้จงโคอันดับสามเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมพอมาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ก็ครับว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นอะไรต่อไปนะครับผมเราเย่เทียนจะสามารถรับมือกับเหตุการณ์ครั้งนี้ได้หรือไม่นะครับผมเอาละครับถ้าพลาดกันใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวด้วยนะครับผมครับ